สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กันในเกม Soccer Manager 2026 นะครับอยู่กับผมและ B Yut Studio นะครับวันนี้อยู่กับการคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ part ที่ 1 นะครับผม สำหรับดอร์ทมุนด์นะครับผมก็เป็นทีมที่ไม่ได้คว้าแชมป์ เป็นทีมในเยอรมันนะครับเป็นอยู่ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมนะต่อปัจจุบันไม่ได้คว้าแชมป์บุนเดสมานานมากแล้วนะครับผมนะก็ล่าสุดเลยก็เมื่อ 11 12 12 ปีที่แล้วนะครับที่ดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์นะในสมัยนั้นเชเกนคล็อปคุมทีมอยู่นะครับผมนะก็คว้าทีมคว้าแชมป์นะประสบความสำเร็จมากมายนะครับผมนะ นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไม่คว้าอีกเลยนะครับก็เป็นบาเยิร์นยาวๆแล้วก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาคั่นแล้วก็กลับมาเป็นบาเยิร์นอีกแล้วนะครับผมนะตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็ยังหาทิศทางที่จะ คว้าแชมป์บุนเดสไม่เจอเลยนะครับผมก็เป้าหมายของผม เป้าหมายของผมเหี้ยอะไรเป้าหมายของผมใน part นี้นะในการคุมดอร์ทมุนด์รอบนี้ก็คือพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา นะครับผมเลิกผูกขาดแชมป์บุนเดสลีกาโดยไบเยิร์นมิวนิกสักทีนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปคั่นนะครับผมนะก็แผนเทพแผนเก่งเลยนะครับก็คือ 4-2-1-3 นะครับผมนะก็เป็นวิงแบ็ก2นะผมการรับ2การรุก1นะผมแล้วก็3หน้าเป้านะครับผมนะ ก็ อยู่การจัดทีมก่อนแล้วกันนะครับจัดทีมก็แผนเก่งนะครับผมนะ กองกลางเนี่ยมีเยอะนะผมแต่ว่ามีกองกลางที่ชิงบอลได้อยู่คนเดียวนะคือ ชานนะไม่ได้ชานนะครับผมนะสบิเซอร์เนี่ยผมเสียดายนะผมก็อยากจะเก็บเขาไว้แต่ก็ต้องขายนะผมว่าสบิเซอร์ต้องขายนะครับผมนะ เพราะว่าแล้วก็คนนี้ก็น่าจะต้องขายนะครับผมนะเก็บ เอเบเลชานแบรนด์นะครับผมปัสกาโกที่ขายไม่ได้นะครับผมนะก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะ หาเงินไปลงทุนได้เพราะเราต้องซื้อกลางรับอย่างน้อยนะครับกลางรับแล้วก็ อาจจะลามไปถึงศูนย์หน้าจะต้องดูก่อนว่ากิราซี่ฟอร์มโคเซนกุงวาแค่ไหนนะครับผมนะก็ต้องลามอยู่แล้วแหละนะครับผมนะเซนเตอร์นี่โคซสเตเบกกับซูเล่ได้อยู่นะแล้วก็เวกขวาก็เป็น ไรยีซันหรือเปล่าผมอ่านว่าไรยีซันแล้วกันแล้วก็กองกลางผมให้โจ๊บนะครับผมเล่นคู่กับชานนะครับผมนะแล้วก็ วิงแบ็กนี่ผมว่าพอแล้วมีโคโต้อะไรอีกนะครับผมว่าพอแล้วนะครับเราขายสปิเซอร์ไปนะครับเซนเตอร์ก็จะมีน่าจะต้องขาย1คนนะสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าก็มีหลายคนแล้วนะก็มีเบอร์นะครับผมกิรัสซี่นะครับอันเดียมี่นะครับผมแล้วก็ซิวานะครับ มีชูมูเมก้าด้วยนะครับผมนะไม่ขายไม่ได้ชูมูเมก้าไม่รู้จะดึงมาทำเหี้ยอะไรนะผมนะ โอเคประมาณนี้นะของทีมชุดหลักนะครับผมน่าจะมีในดูจากค่าพลังไม่ได้ดูจากการเล่นหรือการอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตจัดเทคนิคแป๊บหนึ่งครับผม โอเค ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะครับผมนะโอเคนี่เลยเทคนิคเทพนะครับผมนะที่ผมเคยพูดไปในคลิปนี้นะผมสามารถไปรับชมได้นะครับ พวกลูกนิ่งนี่ก็ผมอยากจะให้คนที่ค่าพลังเยอะๆเหมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมจะให้เป็นจูแบรนด์นะครับผมนะเหมาให้หมดนะครับผมทุกประการเลยนะครับผมนะจะไม่กับตันนะกับตันผมจะให้ นี่แหละเป็นนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมนะทีมของเรานะครับผมนะก็ปล่อยขายไปประมาณสองคนนะตอนนี้2คนก่อนนะต้องดูทิศทางก่อนนะเพราะเราก็ยังไม่ได้ pre-season หรือลองอะไรเลยนะครับผมนะถ้าไม่ลองอะไรเลยเดี๋ยวเราจะเสียเพชรเม็ดงามไปซะเปล่าๆนะครับผมนะ ตอนนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับสปอนเซอร์นะครับผม2ฤดูกาลผมชำระรายเดือนเลยนะครับผมนะเราไม่เอา รายฤดูกาลนะเพราะเราต้องการใช้เงินด่วนนะแล้วก็ส่งแมวมองไปหากองกลางตัวรับเลยนะครับผม แล้วก็ซ้อมก็ตามที่พูดไปในคลิปวิดีโอนี้นะสามารถไปรับชมได้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับผมนะตอนนี้ ความฟิตยังไม่นิ่งนะสำหรับ นักเตะของเรานะครับเราก็เลยทำการ กายภาพกับเทคนิคไปก่อนแล้วกันนะกว่าจะได้อัพสโมสร ซ้อมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกับ SC โคโลนกันก่อนเลยนะครับก็เจอไม่แข็งมากนะเดี๋ยวไปรอดูกันว่าใครฉายฟอร์มได้แค่ไหนนะครับผมนะ อ๋อลืมจัดอันนี้ว่ะเอาเป็นวิงแบ็กนะแล้วก็กองหลังนะเป็นกองหลังตัวเปิดบอลทั้งสองคนเลยนะครับผมนะแล้วก็มีกองกลางตัวรับคือกองกลางที่ชิงบอลได้นะครับแล้วก็มีกองหน้าตำแหน่งปีกแล้วก็ box to box นะครับกองหน้าตำแหน่งปีกนะครับผมนะแล้วก็หน้าตัวเป้าแล้วก็ playmaker นี่เอาอะไรก็ได้ playmaker ดับประกาศกองหน้าอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่นักเตะถนัดนะผมก็เป็น playmaker ดับประกาศนะเพราะว่า จูริมบันถนัดนะครับผมนะก็จัดไป โอเคครับเมื่อกี้โฆษณาเฮ้ยขึ้นโฆษณาเฉยครับ เอาละครับจังหวะนี้สวยเอาจังหวะนี้ซีโคโรได้บุกก็จังหวะนี้ ยังไงครับแล้วเปิดไปเสาไกลเลยได้โขกตรงนี้โอ้โห FC โคโรนำก่อนแล้วแต่เรามาได้ลูกเตะมุมว่ะเอาเว้ยเอาให้ได้เนาะเป็นจูเรนบรันนะจะรับเหมานะครับผมใน ลูกเตะมุมอะไรต่างๆแล้วก็เปิดมาตรงนี้คาริมอันเดยมี่ 1-1 ไปก่อนนะผม เยี่ยมฮะได้เป็นลูกทุ่มอีก วันนี้เป็น ซูเปอร์เซนทุ่มมาที่อันเดมี่เดมี่เปิดโจทย์มาไกลๆเล็บกีราซี่โจโจ 2-1 เอารับดอร์ทมุนด์แซง เยี่ยม เล่นพอใช้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวส่งปัสกาโกส ส่งโกสลงไปแทนโจเบลลิงแฮมนะครับผมนะการรับก็เล่นดีสำหรับชานนะครับผมนะ เบลิเออร์ เบลิเออร์เฮียอะไรไบเออร์เฮีย อ่านชื่อเขาเฮียเป็นแท่งฟุตบาทเลยเฮียโอ้โห ไบเออร์นะครับผมโอเคการยิง 20 ครั้งนะสำหรับเรานะก็เยอะอยู่โอเคชนะ 2-1 ก็ไม่น่าพอใจเท่าไหร่แต่ก็เข้าใจว่านักเตะอยู่ในช่วงการปรับตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเล็งๆกองกลางตัวรับไปหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะ Let's go มาครับเดี๋ยวก่อนไปลุยกองกลางตัวรับนะเราต้องมาดูดิวที่เราจะ ทำเงินได้ก่อนนะครับคนแรกนี่ก็ไป ชื่ออะไรนะชินนี่นะโอเคแค่61ส่วนเชียวน้อยไป นะครับ โอ้ลูกค้าคนแรกมาแล้วนะครับผมนะเฟเดบาเช่ขอซื้อมาเซลสวิสเซอร์นะครับ ปล่อยเลยนะครับผม สำหรับมาเซลสวิสเซอร์นะครับผมไปแล้วเซอร์ครับผม เราไปเรียงกลางตัวรับไปหน่อยละกันนะครับผม ก็เลื่อนหาอยู่นานนะครับผมตอนนี้ก็ เจอแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเลยนะครับผมนะเอเวอเรชานตอนนี้มีความล้าชัดเจนเนี่ยเจอ อับรากูเล่แต่ผมอยากได้เป็นเชมการ์เนอร์นะเพราะว่าพัฒนาไปได้ไกลที่สุดแล้วในรายชื่อที่ผม list มาก็จัดเลยแล้วกันราคาย่อมเยานะครับผมนะ เราจะยื่นก้อนแรกไปให้กับเอเวอร์ตันในราคา15ล้านปอนด์นะครับ อู้16เลยเหรอ เยี่ยมว่ะ18แล้วกันนะครับ โอ้เอเวอร์ตันก็ยังไม่ยอมพิจารณาว่ะ งบยิ่งน้อยอยู่ไอ้เหี้ย24แล้วกัน โอเคยอมพิจารณาแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นผู้เล่นตัวจริงไปตามที่เขาต้องการนะครับผม แล้วก็ค่าเหนื่อยขอเป็น 65,000 ได้ไหม โอเคเซมการ์เนอร์อยากโอเคก็เยี่ยมนะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยผมลืมปิดการแจ้งเตือนไอจีไอ้เหี้ย <laughs> ผมไม่เซ็นเซอร์ได้เอาดิปล่อยแม่งไหลผ่านไปแบบนั้นไหลเหี้ยนะครับผมโอเคปัสเซอร์โค้ดไอ้ปากกาเอากูรู้ไปหมดแล้ว เจมส์การ์เนอร์นะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในทีมของเราแล้วโอ้ฟิตพร้อมด้วยนะครับผมนะ แทนใครดีนะเซนเตอร์เนี่ยน่าจะต้องขายหนึ่งคนนะอันนี้พูดตามตรงเซนเตอร์อาจจะต้องขายหนึ่งคนนะครับผมนะพอมีเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์นะเซนเตอร์นะเอาไปเติมตัวรุกดีกว่าเพราะตอนนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้มีแค่คนเดียวนะผมอยากได้ศูนย์หน้าตัวเป้าประสบการณ์ในสักหนึ่งคนนะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอดูงบก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ครับ โอเคแต่เราไปลุยกับบาซ่าหน่อยแล้วกันโอ้โหเบรดี้ราฟินยาลีวานนะ ค่าพลังทองเยอะกันจริงๆอะ แต่เราได้เปิดก่อนนะครับผมจากลูกเตะมุมของโจ๊บเบลลิงแฮมนะครับ เปิดเข้าไปครับโจ๊บแล้วก็ได้โขกตรงนี้เป็นของโอ้โห ไบเออร์ครับผมเล่นดีจริงๆครับไบเออร์ แหมเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมไม่อยากปั้นสุดๆเลยครับผม เอาได้ลูกเตะมุมต่อเนื่องครับตอนนี้ก็เป็นโจ๊บนั่นไปที่หมอเพราะว่าจูเดนแบรนด์ตอนนี้เหนื่อยนะครับก็เลยพักไว้นะครับก็เปิดมาอีกทีเลยได้โขกโจดโจดตรงนี้ก็โอ้โห คนเดิมเลยครับไบเออร์โอ้โห โอ้โห 2 ลูกครับ ในจอนี้โยนยามาครับทางฝั่งของ บาร์เซโลนาครับนิกาเซียปาดเลียดเข้ามาและเป็นแดดดี้โอโมโอ้โห 2-1 ครับผม โอ้โหโจ๊บเล่นตรงนี้แม่งเล่นดีว่ะ <laughs> ไบเออร์ก็เล่นดีนะวันนี้ โอ้โหท่านผู้ชมดูวิงแบ็กของเราสองคนนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยจะตายกันหมดแล้วไอ้เหี้ย โอเคเกมนี้เป็นการเนอร์ก็เล่นดีนะไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ดีเลยนะครับผมนะการเนอร์เล่นดีนะ ปืนเชี่ยว 7.1 นะครับผมไปเจอกับกลางกับบาซ่าประกาศกลางระดับประกาศกว่าบาซ่านะผมนะก็ถือว่าสู้ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ โอเคถือว่าเป็นดีลที่ไม่ค่อยล้มเหลวสักเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคเราชนะที่คัมป์นู 2-1 นะครับผมนะก็ ยังมีดีลหนึ่งที่ผมอยากจะได้มากก็คือศูนย์หน้าตัวประสบการณ์นะเพราะว่าเกรซี่ก็เป็นศูนย์หน้าประสบการณ์คนเดียวเลยนะครับผมนะเราก็ยังไม่รู้ว่าเกรซี่จะ คงเส้นคงวาฟอร์มแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองไปเดินเดินดีลไว้หน่อยละกันนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไปเดินดีลไม่ได้นะครับผมลืมไปว่าเรายังไม่มีงบต้องรอดูลูกค้าก่อนเฮ้ยลูกค้ารายแรกมาว่ะขอซื้อกันว่าโอ้โหไอสัตว์ คนที่ผมแม่งไม่โคตรที่จะไม่อยากขายเลยคาริมันเดเยมี่ครับผมโคตรจะไม่อยากขายเลยครับ33 ล้านแลกกับคาริมันเยมี่ครับ อายุแค่23 ปีผมมองว่าผมจะไม่ขายนะครับผมนะ ผมไม่ขายผมลงสัญญาไว้ผมรอไว้ก่อนแล้วกันรอก่อนแล้วกันเลยผมว่าผมไม่น่าขายหรอกนะครับ นัดแรกของบุนเดสเราเจอกับฮัมบวร์กนะครับผมนะน่าจะไม่มีปัญหานะครับผมนะต้องรอดูว่ากิรซี่จะฟิต พร้อม ไม่ใช่ฟิตพร้อมอีกจะทรงแค่ทรงวาแค่ไหนอ่ะแต่ผมไม่ค่อยไว้ใจกิรซี่เท่าไหร่อ่ะ นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะคงเส้นคงวาแค่ไหนอ่ะนะครับผมนะเมื่อเจอเกมใหญ่ๆด้วยตอนนี้เรายังไม่เจอเกมใหญ่เลยนะผมนะด้วยเกมใหญ่ก็เจอกับบาร์ซ่าเมื่อกี้นะเป็นแค่หน้าหุ่นเครื่องก็จริงแต่ว่าคิรซี่ยิงไม่ได้นะครับผม มันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกลึกๆในใจนะผมว่าเขาจะ ไม่สามารถที่จะ ยึดตัวจริงของเราได้นานนะครับผมนะ และไบเออร์ก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับผมและนี่เป็นกองหลังตัวอ๋อยืมมาจากเชลซีนะครับผมนะไม่เชลซีนี่ซื้อไปทั่วจริงนะไอ้เหี้ยนักเตะปล่อยยืมไม่รู้กี่พันล้านตัวนะเหี้ยมันเยอะจริงนะ เนี่ยคนนี้ต้องขายนะผมว่า นะครับผมนะ เอมเมชาเนี่ยเอมเมชาต้องขายนะแต่ว่าโจ๊ผมว่าขายเขาไม่ขายอะผมอยากจะขายสักคนนึงอะ แต่ผมก็เสียดาย ฟิลิกเมชานะครับผมนะ โกสก็ขายไม่ได้อีกนะครับผมนะเก๋และเหี้ยแม่งไม่รู้ขายไม่ได้ด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องเป็นฟิลิกเอ็นเมชานี่แหละนะครับผมนะที่จะต้องโดนปล่อยออกไปในจากทีมของเรานะครับผมนะก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะอายุกำลังมาเลยนะครับผมนะอายุแบบ24 25เนี่ยมันกำลังมานะโอ้โหมันกำลังมานะครับผมนะ นะครับแล้วโอ้โห อันนี้มี่นี่ผมไม่ขายก่อนนะเอ้ามีคนมาขอซื้อแล้วนะครับผมสำหรับ โอซคานะครับก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ เราต้องเหลืออีกดิวนึงอ่ะต้องขายอีกดิวนึงอ่ะต้องหาตังค์อีกหนึ่งดิวแต่เราไปดูกับฮัมบรูก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ทีมก็วันนี้เซเวนเซนโคโต้นะครับผมนะคาริเรมี่นะครับศูนย์หน้าแล้วก็ไบเออร์นะครับกองกลางตัวรุกเป็นแบรนด์นะครับ โคเบลนะครับผู้รักษาประตูนะครับซูเล่นะครับสเวนเซนนะครับผมกองกลางก็เป็นชานกับโจเบลลิงแฮมนะเพราะว่า สำหรับเจมส์การ์เนอร์ก็ยังจะไม่ได้ลงก่อนนะครับพลม แต่เราไปดูกับฮัมบูร์กกันก่อนเลยแล้วกันนะมาดูว่าจะ จิสจัสมะพร้าวแก้วแค่ไหนนะครับผมสำหรับฟอร์มในนัดแรกของเราครับ ได้เป็นลูกฟรีคิกโดยจูเรนแบลนครับแบลนเปิดเร็วมาเลยจังหวะนี้เลยได้โขกชงเข้าไปและเป็นกีเรซี่โอ้โหสงสัยในตัวผมละบอสก็1-0ให้เลยครับนาทีที่15จาก กีเรสทรีนะครับผม เอาตอนนี้ยังมาได้ตอนนี้มาไปครับผมอเดมี่ลากเลื้อยครับอเดมี่ลากเลื้อยและเปิดเข้ามาให้กับกีเรซี่โอ้โห2ลูกครับกีเรซี่นาทีที่46ครับ โอ้โห แหมไบเออร์เล่นไม่ออกนัดนี้นะผมแต่จูเรนแบนตอนนี้ก็โอ้โหในรุกเราเล่นกันดีมากกองกลางก็เล่นดีนะครับนำ2-0แล้วแต่ส่งเป็น ไรยิสันลงไปนะครับ โอเคมา 2-0แล้วเอาจอนนี้มาแล้วคาริเมเดมี่สวยอเดมี่ไปไม่ได้คืนมาก่อนที่สเปนเซนแล้วโอ้โหจังหวะนี้มาเข้าทางของคาริเมเดมี่อเดมี่ปาดเดียวเข้าไปเลยซัดตรงนี้โอ้โหเกรซี่แฮตทริกครับ โอ้โหเกมใหญ่ไม่ยิงยิงเกมเล็กครับจังหวะนี้แล้วครับมาแล้วเกมการ์เนอร์จ่ายสั้นๆมาที่ ไรยิสันเปิดเรียกเข้าไปแล้วยิงตรงนี้แอนเดเยมี่บ้างครับผมโอ้โห 4-0 แล้วเกมนี้ เยี่ยมครับผมทีมเล่นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเต็มประสิทธิภาพเลยมาแล้วจังหวะนี้อเดมี่ยังไงอเดมี่จังหวะนี้ปาดเดียดมาให้กับกีเรซี่อู้หู5ประตูครับ5ประตูนะเปิดฤดูกาลครับผม โอ้โห กีเรซี่ครับ4ประตูคนเดียวครับผม โอ้โหเกมนี้ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับกีเรซี่นะฮะ แต่ผมมีแบบในหัวใจมันหวั่นเล็กๆอ่ะเพราะเกมใหญ่กลัวเขายิงไม่ได้แล้วเราจะโบดนะครับผมนะ ต้องเดินดิวนะครับเดี๋ยวรอดูงบก่อนต้องเดินดิวผมอยากได้กองหน้าประสบการณ์แหละนะครับผมหัวใจมันเรียกร้องนะว่าอยากได้โอ้ยอเดมี่ผมไม่ขายนะ เห็นฟอร์มแล้วก็สุดยอดนะโอ้โหมีคนมาขอซื้อโอ้โห จูเลียนไร ยิสันครับผมมาขอซื้อผมไม่ขายนะครับ โอ้ยพี่ชาย อุ้ยโคเบล50 ล้าน อายุ27เหรอ ไปได้ถึง88ด้วย ปารีสคนเดียวเลยด้วย แล้วเราจะใช้อะไรอ่ะ ผมไม่ขายนะครับขายไม่ได้จริงๆฮะ ถ้าขายเราจะใช้อะไรโอเคโอ้เราจะขายเอ็นเมชาแล้วนะผมนะ โอเคเราจะตอบรับข้อเสนอเลยสำหรับเอ็นเมชานะแต่ผมเสียดายมากอายุ24ดูครับพัฒนา potential ไปได้ถึง89อ่ะคือแบบ โคตรอยากได้โคตรอยากแบบเก็บไว้เลยนะแต่ว่ามัน ปัญหาที่เราอยากได้ศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะนะครับผมนะมันก็เป็นปัญหานะครับ ลงตลาดหาของโอ้โหเลนโดทอสซาอายุ30ฮะเล่นในหลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับ potential ได้แค่นี้และ86ก็ถือว่าสูงเลยนะครับผมค่าตัวน่าจะไม่แรงนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าต้องไปแข่งกับใครบ้างผมให้ได้30ล้านเนาะดีนี้นะครับโอ้โหเปิดมา21ล้านไอ้สัตว์ โอ้โห22เนี่ยก็ยังไม่ขายครับซีนอนเขี้ยวจัดนะผม โอ้โห24ครับผมโอ้ปล่อยครับโอ้โหไอ้สัตว์ค่าเหนื่อย160,000ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์วีค160,000โอ้โหกูจะรั่วกูจะหลุด โอ้โหผมเอาคนอื่นดีกว่าวะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ไหวฮะ เฮียค่าเหนื่อย160,000ฮะ มาเดี๋ยวเรามาดึงดิวเอเวนโทนี่ดีกว่านะครับผมนะ ผมว่าอายุก็น้อยกว่าทศซาด้วยแค่ potential น้อยกว่าแค่2นะครับผมแต่ว่า ด้วยค่าเหนื่อยพื้นฐานและก็ค่าตัวอาจจะถูกกว่านะครับผมนะ 27.5 โอเค แพงกว่า3ล้านนะ3ล้านนิดๆนะแต่ว่าค่าเหนื่อยน้อยกว่านะครับผมนะผมขอเป็นผู้เล่นหมุนเวียนนะครับผมนะ เพราะว่าผมต้องการเขาแค่เป็นผู้เล่นหมุนเวียนเท่านั้นนะโอเค เยี่ยมฮะ ก็ไปเป็นตัวสำรองเรียบร้อยครับเรโตซาผม ไม่ครับผมไม่ดึงแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใจไปเป็น อาร์เวนโซนี่นะครับแล้วก็ฟิตมาได้แล้วด้วยนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่าต้องขายเซนเตอร์ไปอีกหนึ่งคนนะแต่ต้องรอดูก่อนว่าหัวจะไปออกที่ใครนะครับ ครับวันนี้ ได้เอเวนโซนี่มาครับผมนะ potential น้อยกว่า2นะแต่ว่าค่าเหนื่อยถูกกว่า week ละ 4-5 หมื่นนะถือว่าเยอะนะครับ จะใส่เบอร์อะไรดีว่าเอเวนโซนี่18หรือ8ดีวะ โอเค ใส่เบอร์นี้แล้วกัน18นะครับผมสวยๆนะฮะ โอเคเราจะไปเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับดูว่าจะออกหน้าไหนนะครับมาดูกันว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะทำได้ดีแค่ไหนล่ะครับผมนะไอ้รับมูลของเราจะทำได้ดีแค่ไหนทำไมต้องไปอวยไบเออร์เลยวะ <coughs> ไบเออร์เปิดเกมได้ร้อนแรงกว่าเอ้ยเราเริ่มร้อนแรงเริ่มบ้างครับ ครึ่งแรก 0-0 นะครับเนี่ย เห็นป่ะท่านผู้ชม เห็นป่ะกิราซี่ก็ยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกมใหญ่ก็ชอบยิงไม่ได้นะครับ ผมอยากได้กองหน้าประสบการณ์มาอีกหนึ่งคนเพราะอย่างนี้เลยนะครับ ก็เลยหวยจริงจะเป็นเรนโดทอสซาแหละถ้าค่าเหนื่อยเขาถูกกว่านี้สักนิดนึงนะครับผมนะ อันนี้ไม่ไหวจริงครับค่าเหนื่อยแบบแพงแบบนั้นนะครับผมนะ เรามาดึงตัวที่ค่าเหนื่อยถูกกว่านี้ดีกว่านะครับ เสมอ 0-0เห็นป่ะท่านผู้ชม เกมนี้ผมไม่อยากเอามาเป็นโทนี่ลงก่อนนะครับ เพราะว่าค่าสปิริตของทีมมันน้อยนะครับมันนิดเดียวเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ปิดดีลเรียบร้อยนะครับ ก็เสริมมา2ดีลก็คือเจมส์การ์เนอร์กับ เอเวนโทนี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่2ตารางลาลิก้า ตารางบุนเดสนะครับผมนะ ก็กิรซี่ตอนนี้นำโด่งเลยนะผมนะ4ประตูนะครับ โอลิเซ่ก็ตามมาติดๆนะครับ มีคนมาขอซื้อกองหลัง1คนนะครับ ก็น่าจะปล่อยนะครับ ผมปล่อยแหละนะครับ ปล่อยแน่นอนนะครับ มันเลยไปแล้วมัน29แล้วอ่ะมันอยู่ในวัยพีคแล้วนะครับ แต่ก็ผมมีโซตเบกกับซูรี่อยู่แล้วนะครับ ก็ ตรงตัวแล้วคู่นี้นะครับก็ไปนะครับ มาเกมกับว่าบวกก็จะทับประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ถ้าเอเวนโทนี่ยิงไม่ได้ก็จะไม่ใช่เอเวนโทนี่เกมซี่ยิงไม่ได้ก็ต้องเอาโทนี่ลงมานะครับ เกมนี้เจมส์การ์เนอร์สตาร์ทนะ เพราะว่า ชาญเล่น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 มาแล้วมันเหนื่อยนะครับ มันฟิตไม่พอว่ามันแก่แล้วนะครับผมนะ โอ้โหเฮลซี่ไปโดนใบเหลืองด้วยเฮียมาโอกาสของเอเวนโทนี่แล้วนะครับผมดูว่าจะทำได้ไหมนะครับทำได้หรือเปล่า แล้วก็ส่งซินวาลงมาแทนไบเออร์ด้วยหลังๆเล่นไม่ค่อยได้ แล้วก็ส่งปัสกาโกสลงมาด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะเล่นได้แค่ไหนสเตอร์เบกเปิดมาทางซ้ายครับที่อเดมี่คือมาที่โกสไอ้จูเดแบรนด์เจอเสียบตรงนี้แต่ยังมาเข้าทางของเอเวนโทนี่โอ้โห 1-0 ครับ ลงนัดแรกก็ยิงให้เลยครับเอเวนโทนี่ครับผมโอ้โหเอาจนได้ครับเดี๋ยวโอ้โหบวกมาบ้างบวกเปิดยาวๆมาบอลอยู่ไหนครับเนี่ยเอาไอ้เหี้ยย้อนมาอีกทีเข้าเลยครับผมนะมูฮัมหมัดครับผม เอาจนได้ครับผมนะ อามูรานะครับ เอาละมาจากนี้ที่โคโต โอ้ยเจอสกัดตรงนี้แต่ผู้สินให้จะได้เปรียบได้มาเข้าทางอาเดมี่เปิดเข้าไปด้านในและเป็นเอเวนโทนี่โอ้โหยิงเซเวอร์บวก 2-1 เอเวนโทนี่เหมา2ครับนี่นะที่ผมอยากได้กองหน้าประสบการณ์เพราะแบบนี้นะครับผมนะ เกมตื้อๆตันๆนะเกสซี่ยิงไม่ได้ครึ่งแรกแต่เอเวนโทนี่ลงเหมา2ครับ โอ้โหเหมือนกับการเป็นการตัดสินใจที่ถูกเลยนะครับผมนะ ถูกต้องครับเป็นดีลที่ถูกต้องกันนะครับผมนะถูกต้องแน่นอน 100% นะครับผมนะอู้บาเยิร์นชนะด้วย 3-0 นะฮะ เดี๋ยวเราข้ามเกมกับเบรเมนไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ แม่เจมส์การ์เนอร์มาขอลงตัวจริงครับแต่ผมมั่นใจในชาญมากกว่านะครับผมนะในเกมเจอกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมนะเกม ดาร์บี้เลยนะครับผมนะ ผมใช้ไบเออร์เล่นตรงไหนดีวะตอนนี้โทนี่ผมเอามาเป็นหน้าขวานะครับผมนะ และให้ตัวจิสจาร์ดอ่ะเป็นอดีมี่ไปนะเกมก็จะเน้นขึ้นทางฝั่งซ้ายนะครับผมนะทางขวาก็จะเน้นแบบ จบสกอร์ส่วนใหญ่นะครับผมทางเดมี่จะเน้นเปิดเน้น จะให้เพื่อนตัดเข้าในยิงคนนี้มากกว่านะแต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นจบสกอร์ล้วนนะครับผมนะด้านขวาเลยไม่ใช่ด้านในอ่ะได้เปิดยาวๆมาเลยเซเว่นเส้นมาถึงเอเวนโทนี่ครับเอเวนโทนี่เอารับได้เรื่อยบ้างเอเวนโทนี่เอาแล้วเปิดเข้าไปด้านในแล้วกีเดซี่โอ้โห 1-0เลยครับแม่เป็นคู่ที่ดีกันเลยกีเดซี่กับ โอ้เอเวนโทนี่ครับโอ้เอารับ เสือเหลืองนำบายื่นไปแล้ว 1-0 ครับอย่างนี้เสือเหลืองนำเสือใต้ครับ 1-0 นะครับ เปิดยาวมาอีกเลยครับเอเวนโทนี่พักได้เอาละเอเวนโทนี่ใจกว้างไหมเอเวนโทนี่ยิงเองโอ้โห1-1 แอสซิสต์กับเอเวนโทนี่โอ้โห 2-0 ครับ เสือเหลืองทิ้งห่างแล้วครับผมวันนี้ 9.7 ไปเลยเรตติ้งวันนี้เล่นดีทั้งทีมครับทีมเรายกเว้น เรซันนะครับผมนะ บอลถึงอเดมี่จ่ายมาที่สเวนซินจังหวะนี้เจอสกัดอีกแล้วแต่อย่ามาเข้าทางของไบเออร์จังหวะนี้เปิดไปโอ้โหแบนโทนี่ครับผม2-1แอสซิสต์กับวันนี้แบนโทนี่ กดสเตเบกยาวมาครับด้านหน้าเลยครับคาริมอเดเยมี่ยังไงอเดมี่คือมาที่ สเวนเซนและโอ้โห คนละ2ลูกเกเรซี่กับ อาเบนโทนี่ครับ 4-0 ไปแล้ววันนี้โอ้โหไบเออร์มิวนิกผิดฟอร์มเลยครับผม อู้มาเข้าทางเอาละครับผมเซมามูซิล่า จะมามูซิล่าไปครับตัดกลับมาด้านไหนกับสกาบีอูนะบี้ไปได้ไงวะน่ะโอ้โห 4-1 ครับ แม่ไม่ยอมแพ้สกอร์สูงครับสำหรับไบเออร์มิวนิกครับผมนะแต่ก็เป็นความพ่ายแพ้ต่อเสือเหลืองแล้วครับผมนะเบซองโกมานีแพ้แล้วครับผม โอ้โห แบบนี้ แน่ชนะเสือใต้ได้ครับผมโอเคความมั่นใจน่าจะมาเต็มเปี่ยมแล้วสำหรับทีมเรานะครับผมนะ ชนะได้ที่บ้านของไบเออร์มิวนิกเลยนะครับผมนะที่อาริอันอารีนานะครับผมนะ วันนี้ปิดท้ายด้วยเจออาเจกแล้วกันนะครับโอ้ทำไมคนชอบซื้อจูเลียน กับผมนักหนาวะจูเลียน เรเยสันนะผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเจอกับอาเจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ผมว่าอาเจกไม่ได้น่ากลัวมากนะครับเราไม่ต้องเอาตัวประสบการณ์ลงเยอะก็ได้นะครับผมนะไม่ได้น่ากลัวเยอะขนาดนั้นนะครับผมนะ จูเลียนแบรนด์ตอนนี้ก็เจอ คู่แข่งแล้วนะสำหรับไบเออร์นะผมหาจุดลงให้ไบเออร์ได้เลยก็คือกลางรุกนะเขาเล่นดีนะเกมเมื่อกี้ก็เล่นดีนะครับถือว่า เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ โอเค ส่งเป็น ชื่อแม่งโคตรยาวชิบหายเลยวิงแบ็กซ้ายอ่ะผมเรียกว่ายาวแล้วกันนะครับผมเรียกว่าพี่ยาวแล้วกันนะ โอ้โหคือแบบยาวมากชื่อ ไปครับเจอกับอาเช็คอัสเตอร์ดัมนะครับ ขอสเตอร์เบกยาวมาทางซ้ายเลยครับมีพี่ยาวครับจ่ายมาที่อันเดมี่จังหวะนี้เปิดเข้าไปด้านในเลยโอ้ไม่ได้เล่นโอ้ซัดเองโอ้โห 1-0 เลยของคาริมาเดเยมี่ โอ้โหเปิดเข้าไปไอ้แมนโทนี่โขกไม่ได้บอลทะลักมาเข้าทางเลยซัดโอ้โหโจโจเลยครับผม เอาละบอลมาที่เคาน์เตอร์วันนี้เล่นขวานะครับเปิดยาวๆมาที่กีเลซี่ไปไม่ได้จังหวะนี้เปิดหรือเปล่าเดมี่และเดมี่เลือกซัดเองโอ้โหเสาแรก 2-0 นะจากโอ้ที่งานอาเจกไปแล้ว20 นาทีแรกของเกมครับผม 2-0 แล้วครับ โอ้สุดยอดเลยเดมี่วันนี้ครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับผม โอ้โหวันนี้เจมส์การนี่ก็เล่นดีครับเริ่มปรับตัวกับทีมได้แล้วนะผมนะผมจะพักเป็นอีวานโซนี่เลยแล้วก็พักเป็นไบเออร์นะครับส่วนเจมส์แบรนด์ลงมาแล้วก็ปาสกาลโกสนะครับผมนะมาได้เป็นกลางรุกนะครับผมแล้วก็ ศูนย์หน้าตัวซ้ายนะครับไอ้เป็นจูเลียนแบรนด์ไปนะครับเพราะว่าเกมมันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแล้วนะครับพักไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จบเลยนะครับผมโอ้โหการคุมนัดแรกถือว่าตื่นเต้นนะชนะบาเยิร์นด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับแชร์กันไปเยอะๆซีรีส์แบบนี้อยากให้แชร์ไปเยอะๆนะครับผมนะอ่ะนะครับ อู้ชนะกันตึมเลยนะครับเชลซีครับมาดริดเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 1-1 นะฮะ โอ้ยเดมี่นี่มีคนอยากได้จริงเว้ยเดี๋ยวกูขายแม่งไอ้เหี้ยหยอกหยอก <laughs> ตอนนี้อยู่ที่1ของตารางบุนเดสนะครับผมนะโอ้โหดูครับ6 กับ 5 ประตูนะครับผมนะสำหรับเกเรซี่กับไอเวนโทนี่ร้อนแรงจริงครับ และก็ คอนติเนนทัลนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราอยู่ที่เท่าไหร่นะเราอยู่ที่2นะครับแล้วก็พีเอโคคาวนี่เราได้ตกรอบไปแล้วด้วยมือของเบรเมนนะครับผมนะนั่นนะผม location เยอะไปหน่อยนะครับโอ้เด็กลงแม่งครึ่งทีมนะผมนะโอ้สุดท้ายพังครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ